เมื่อวานที่มาคือวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันจันทร์ปก วันจันทร์ก็โรงเรียนก็เปิดด้วย รถก็ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ไม่ค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่นี่ก็จะห้าโมงแล้วว่า เมื่อวานผมมาถึงถึงนี่ประมาณสี่โมงครึ่ง นี่จะห้าโมงแล้ว ผมไม่มั่นใจว่า ที่บูชาวัตถุมงคลน่ะ เขาปิดกันยัง เนี่ยครับก็ถึงวัดระฆังแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจและอยู่ไกลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับผม อยากบูชาอยากมีวัตถุมงคลของพุทธจาโต รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีไว้บูชานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม และแล้ว ก็เก็บแล้วครับ มาไม่ทันเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เก็บแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ยมาช้าไป เก็บแล้ว เก็บแล้วนะครับผมอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทันอยู่ทันอยู่ วันนี้นะครับ ก็ยังบูชาได้อยู่นะ
ใช่ค่ะพอดีบอกหลวงพี่ไว้
อ๋อ
เมื่อกี้หลวงพี่กำลังเก็บ
ตอนแรกผม ผมกำลังเดินไปแล้ว พอดีผมก็เห็นพี่เดินมาก็ลังเลลังเล เลยเดินมาตาม
ใช่บอกหลวงพี่ไว้
<laughs>
ว่าหลวงพี่กำลังจะเก็บ
เก็บแล้วจ้ะไม่ใช่กำลังเก็บเรียบร้อยแล้ว
แล้วเช่าได้ไหมนะคะตอนนี้
เข้าได้
เช่าได้
ขอบคุณครับ
ทำบุญโยมไม่ใช่เช่า
อ๋อเรียกว่าทำบุญ
เช่าต้องปล่อยให้แพงกว่านี้
ใช่ใช่ไหมคะถือว่าโชคดีใช่ไหมคะถ้าเช่าจะแพงกว่านี้
อันนี้มันรับบริจาคของมูลที่คนเดียวมัน
สองสี่หก
อืม
คนละอย่างกัน
อ่า
ถ้าเช่าอาจารย์ต้องเปิดแผงพระอย่างเงี้ย
อ๋อสองสี่หกแปด
ออกทุกรุ่นนะ ไม่เหมือนจะ
มีเล็กกับใหญ่ค่ะ
แค่พิมพ์นะไม่เหมือนนะครับว่าไม่เหมือนกับพิมพ์
อ๋อฮะ
รุ่นรุ่นเดียวกัน
พิมพ์เจดีย์เหลืออยู่ไหมครับ
อันนั้นอะไร
อันนี้ไม่เหมือนกันยังไงนะอันอันนี้คือไม่เหมือนกัน
อันนี้เหมือน อันนี้มีหูบัวตูม
อันนี้อะไร
อันนี้รูปเหมือน
อ๋อ
อันนู้นคะแนน เหลืออีกพิมพ์หนึ่ง เจ ดี อ่านี้พิมพ์ เจดี
อ่า
นะครับ
อ่ามีสี่แบบอ่ะหลวงพี่บอกมีสี่แบบ
ใช่ อีกพิมพ์หนึ่งหมดไปแล้ว พิมพ์นิยม
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม มีห้าพิมพ์
อ่าไม่ไม่เดี๋ยวฉันจะไปจะได้ไม่กลัว
ครับ ขอเลือกวัตถุมงคลกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็วิ่งไปเอาตังค์ที่รถนะ ตังค์ไม่พอ
ปีสามเจ็ดนะ
อีกสามสิบ
โยมคนที่ไหนอ่ะ
หนึ่งสอง
ดอน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
มาเที่ยวเหรอ ที่วัด
ท่านครับ พิมพ์ เจ ดี อยู่ไหนครับ ลืมเอาออกอีกหนึ่งองค์ ชิบ
เจริญพรจากคุณโยม
อีกสามสิบ เนี่ยครับท่านอีกสามสิบ
ยอดเลยยอดเลยยอดเลย
ชิบ ชิบ หมดเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เนี่ยครับท่านสิบเอ็ดนะครับ
จ้า
ครับผม
จ้าจ้าจ้าขอให้ปล่อยให้ได้มันหมันเฮงๆ จริงๆพันหนึ่งร้อยนี่ปล่อยสามองค์ก็ถึงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเจ็ดองค์เก็บไว้
ครับผมครับผมครับ
เพราะว่าเดี๋ยววัดจะเปลี่ยนราคา
ครับผมครับ
อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่วันที่สิบ
ครับผมท่านครับ
ออกมาข้างหน้าอาจจะกลายเป็นเราไม่รู้องค์เท่าไหร่
ใช่ครับ
อาจจะเป็นองค์ละสามร้อยเหมือนโยมโยมก็ต้องไปไต่ตัวเองขึ้นสี่ห้าร้อย
ครับ ครับผม
เพราะว่าบัตรเนี่ยที่เขามาให้สิบวันเนี่ย
ครับ
พิเศษปีใหม่เลย
ครับผม ขอบคุณครับ
แต่หลังจากนี้ผู้ใหญ่เขาจะว่าไงก็เราก็ว่าตามผู้ใหญ่
ครับท่าน สวัสดีครับพี่
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ครับ นี่นะ สิบเอ็ดองค์ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาก็ ขอหลวงพี่เอาไว้ครับผม เพราะตามจริงเก็บไปแล้วนะครับ ดื่มน้ำก่อน ผมรู้สึกหิวมากเลย วิ่งเมื่อกี้ ตังค์ไม่พอต้องไปเอาที่รถ
ค่ะ
ก็ ท่านใดที่ สนใจนะครับบูชาวัตถุมงคลและไม่สามารถที่ จะมาได้นะครับเพราะว่าไกลนะครับผม ที่ เอฟ ซี ที่บูชากับผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็ พวกพี่ๆที่ทำงานนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เก้าองค์ที่เอาไปหมดเกลี้ยงเลย กะว่าจะ เก็บไว้บูชา ไม่มีเลย นะอันนี้ผมก็จะแบ่ง บูชา ส่วนตัว มีกี่พิมพ์เนี่ยสี่พิมพ์เออ สี่พิมพ์ก็จะเก็บไว้สักสี่พิมพ์นะครับ ก็ทำมาช้ากว่านี้ เรียบร้อย มาไม่ทัน ก็ อย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่แปดนะ ก็ยังเหลือเวลาอีกสองวันนะครับ อ่ะถ้านับวันนี้ก็อีกสามวันนะเออ แต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วแหละ เพราะว่า เขาเก็บไปแล้ว ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับวันที่เก้าวันที่สิบ สองวันนะครับก็ เมื่อกี้ก็ได้อัดวิดีโอ ตอนที่พระท่าน อธิบายนะครับผมก็ ถ้าหลังจากนี้ก็ ราคาก็อาจจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ แต่ข้างนอกรอบรอบๆข้างๆวัดเนี่ยที่อยู่ ข้างๆวัดที่เขา ปล่อยเช่าวัตถุมงคลเนี่ย ของสมเด็จโต ก็ ห้าร้อยแล้วนะครับ เนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ยห้าร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ย ห้าร้อยเนี่ย ถือว่าพี่พี่ เอฟ ซี เออเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พูดผิด โชคดีมากเลยครับที่ บูชากับ ช่องมูมาจิพาไปมูนะครับผม ถือว่าโชคดีมาก ราคามิตรภาพครับผมไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นเลย เข้าถึงง่าย เนี่ย ข้างๆวัดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไปหาดูเลยห้าร้อย ในเพจ Facebook นี่สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเก้าเก้าอุ้ยเยอะ นี่แค่ข้างวัดนะถ้า ห่างออกจาก ไกลออกจากเนี้ย ผมว่า ราคาก็หกเจ็ดร้อยบ้างอะอะ ก็นี่ก็กี่โมงแล้วเนี่ยน่าจะห้าโมงเท่าไหร่แล้ว วิ่งเมื่อกี้เหนื่อยมาก วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แบบเมื่อวานเลย มาแบบรีบๆ ไม่ได้พาชมบริเวณรอบวัด อุโบสถในวัด ไม่ได้ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าว่างๆ เพราะว่าวัดระฆังเนี่ยก็อยู่ใกล้ที่ทำงานผม ข้ามไปฝั่งนู้นก็วัดอรุณแล้วนะ ตรงนั้นวัดอะไรอ่ะ เหมือนวังเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แถวนี้มีหลายวัดครับ แถวนี้มีหลายวัด ก็บางทีผมลงคลิปบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมลงคลิป ไม่ได้ไม่พูดอะไรเลย <laughs> ไปพูดทีเดียวตอนถึงเอ่อวัตถุมงคล คือจะเรียนไว้ว่า ผมกะว่าจะเอาไปตัดต่อทีหลังแล้วค่อยค่อยลง กะว่าจะพูดเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงเข้าไปเสียงพูด เอ่อจะกะว่าจะเล่าพวกประวัติความเป็นมาของวัดประวัติ เอ่อเจ้าอาวาสเอ่อวัตถุมงคลอะไรอย่างนี้ เพิ่มเติม แต่บางทีก็ไม่มีเวลาครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้หยุด มีแต่เวลาทำงานมากกว่า บางทีก็ลงคลิปไปก็ไม่ได้พูดไปพูดทีเดียวตอนถึงวัตถุมงคลเลย บางทีก็เป็นงั้น หรือบางทีผมก็ท่องสคริปต์มาแล้ว จำไว้จำไว้อย่างดีเลย กะว่าพรุ่งนี้ท่องได้แน่นอน พอวันต่อมามาถ่ายจริงๆ ลืม บางทีก็นึกอะไรได้ผมก็พูดไปอ่ะ อาจจะถูกอาจจะผิดก็ขออภัยด้วยก็ถือว่าด้นสดกันไปเลย อืม ประมาณนี้ สไตล์ของผม <laughs> เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วครับ วันนี้โชคดี ไม่มี ไม่มีเวรไม่ได้เข้าเวร ก็คนก็มา เย็นแล้วคนก็มาเรื่อยๆนะอ๋อก่อนกลับเกือบลืม เดี๋ยวไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตกันนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว นี่ระฆัง วัดหนึ่ง เกี่ยวกับพุทธจารย์โตเหมือนกัน น่าจะเป็นวัดอินทารามนะครับ ที่มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพุทธจารย์โตไว้ ผม ดูผ่าน YouTube เออ น่า น่าสนใจครับ น่าไปครับผม น่าไปกราบไหว้นะครับ น่าไปชมวัตถุมงคล เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะว่างๆ เนี่ย ขนาดในโทรศัพท์ผมเนี่ย ตามจริงอ่ะ มีสองสามวัดนะ ถ่ายไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ลง <laughs> ไม่มีเวลาลง สองสามวัดที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยคือ ผมถ่ายเฉย ผมไม่ได้พูด ไม่ได้บรรยายอะไรเลย เดี๋ยวลงไป ดื้อๆ ก็ ไม่เข้าท่าก็ต้องพูดซะหน่อยเนาะ อืมก็เลยไม่ได้ลง เนี่ย อยู่ในโทรศัพท์ผมเนี่ย สองสามวัดไม่ได้ลง <laughs> ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ ถ้า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจวัตถุมงคลเนี่ยครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าเลยวันที่สิบไปแล้ว ถ้าผมเหลือนะ ถ้าผมพอมีแบ่งปันนะ ราคาก็อาจจะไม่เท่าเดิมครับ ก็อาจจะ ขึ้นราคานะครับ เนี่ยใกล้ใกล้ถึงวันที่สิบ ท่านอื่นเขาอาจจะขึ้นราคา ขึ้นราคา เพราะมันก็ใกล้ถึงวันที่สิบแล้วเนาะ ต่างคนก็อาจจะขึ้นราคา ผมก็ยังให้ราคาเดิมอยู่นะครับ แต่หลังวันที่สิบไปก็ขอปรับเปลี่ยนราคาหน่อยนะครับ อย่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบอยมู บอยจุ๋มมูจิพาไปมูนะครับ เราจะไปมูวัดไหน ติดตามเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ